สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างวูฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรง ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโมลินิวส์สเตเดียม
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านวูฟ ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 20 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ แพ้ 5 นัดติดต่อกัน โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 0 ประตู และเสียไป 10 ประตู วันนี้วูฟภายใต้การทำทีมของกุนซือร็อบเอ็ดเวิร์ดส์อยู่ในช่วงที่ผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูง่ายเกินไป ขณะที่เกมรุกก็ยังหาจังหวะจบสกอร์ได้ไม่คม อีกทั้งยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย เช่น เบลเล่ เลออนชิโวม โรดิโกโกเมส เฟอร์นันโดโลเปส และเครซี่ รวมถึงมิดฟิลด์ตัวสำคัญอย่าง ชาวโกเมส ที่ติดโทษแบน ส่งผลให้ความสมบูรณ์ของทีมลดลงมาก คาดว่าจะมาในระบบ 5-3-2 เพื่อเน้นเกมรับ และรอโต้กลับ แต่ภาพรวมยังเป็นรองชัดเจน มาดูในส่วนของทั้งด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 12 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ เสมอ 3 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตู และเสียไป 8 ประตู วันนี้แมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม แม้จะยังไม่สม่ำเสมอมากนัก แต่ผลงานโดยรวมเริ่มดีขึ้น เกมรับมีความแน่นอนกว่าเดิม และเกมรุกก็สร้างสรรค์โอกาสได้มากขึ้น ตัวผู้เล่นขาดเพียงเซสโกและแม็กควายที่เจ็บอยู่ ส่วนแดนน่าจะใช้เซิร์กซี โดยมีคุนย่า และเอมโบโม ช่วยทำเกมรุกด้านหลัง คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1 เน้นคุมจังหวะเกมด้วยบอลบนพื้นตามสไตล์ของอโมริม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ วูฟจะมาในระบบ 5-3-2 นำทีมโดย แซมจอห์นสตัน แจ็คสันชาชูอา เอ็มมานูเอล อักบาดู เยอร์สัน มอสเกรา โตติ ดาวิด โวฟ เจียงริกแนเบนการ์ด อันเดรตินดาเด มาเชล มูนิซี จอเกนสแตนลาเซน จอห์นอาริอาส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-1 นำทีมโดย เซเน่ลัมเมนส์ เลนี่โยโร มัตไตเดอลิก ลุกชอ อามัดดิยาโล คาเซมิโร บูโน่ แฟร์นันเดส ดิโอโก ดาลอต บริยังเอมโบโม มาเทอัส คุนยา จอนชัวเซิร์กซี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ทั้งสองทีมเคยพบกันมากว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ วูฟชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู และเสียไป 8 ประตู เจ้าถิ่นวูฟอยู่ในช่วงฟอร์มตกหนัก เกมรุกเกมรับไม่มีความแน่นอนเลย อีกทั้งยังมีปัญหาตัวเจ็บ และตัวแบน ส่งผลให้ภาพรวมของทีมค่อนข้างน่าเป็นห่วง ส่วนทีมเยือนแมนยู แม้จะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่ยังดูดีกว่าอย่างชัดเจน มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนกว่า และดูมีพลังงานในเกมรุกมากกว่า จากสไตล์ของอาโมริมที่ทำให้ทีมมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น เกมนี้มองว่าแมนยูมีโอกาสมากกว่า และน่าจะบุกคว้าชัยออกไปได้ เปอร์เซ็นต์ที่วูฟจะชนะอยู่ที่ 15%เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ 70%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะวูฟไปด้วยสกอร์2ประตูต่อ0
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการกันโชเซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างโตริโนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเอซีมิลาน คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกดิโตริโน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโตริโนความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูและเสีย 7 ประตู วันนี้โตริโนอยู่ในช่วงฟอร์มไม่คงเส้นคงวา เกมรับยังมีปัญหาให้เห็นบ่อยครั้ง แต่จุดเด่นคือเกมแดนกลางที่แข็งแกร่งและสามารถคุมจังหวะได้ดี สภาพความพร้อมมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ทั้งอาดิยาน อิสไมลี แพชูส ซานอส ซับวา และกองหน้าตัวหลักอย่างโจวานนี่ ซิเมโอเน่ทำให้แนวรุกต้องปรับใหม่ เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยใช้คู่กองหน้าอย่างซิลิน เอ็นกองเก้ จับคู่กับเชอดัมส์คอยล่าตะข่าย ส่วนแดนกลางนำโดยคาซาเดอิ อัสลานี และวลาซิตทำเกมสนับสนุน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเอซีมิลานกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูและเสีย 3 ประตู วันนี้มิลานภายใต้การทำทีมของกุนซือมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีมากโดยเฉพาะเกมเยือนที่ยังไม่แพ้ใคร สภาพความพร้อมได้คริสเตียนพูลิสิตกลับมา แต่ยังขาดยูซุฟโซฟาน่าและกองหน้าอย่างซานติอาโก คิเมเนส ที่ยังไม่พร้อม ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 เช่นเดียวกัน แดนหน้าจะส่งพูลิสิตจับคู่กับราฟาเอลเลอาเป็นตัวทำเกมรุก ส่วนแดนกลางมีโมดิตและลาบิออตคอยคุมจังหวะเกม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โตริโนจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดย ฟังโก อิสราเอล อาดิอาน ทาเมเซ กิยาโม มาลิปัน ซาอูลโคโก มาคุส ปีเดอร์เซน เชซาเล่ คาซาเดอิ คริสเตียโน อัสลานี นิโคล่า วาลาซิก วาเลนติโน ลาซาโน ซิลิน เอนกองเก้ เช อดัมส์ เอซีมิลานจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดย ไมเมนยอง ฟิคาโย โทโมริ มาเตโอ กัปเบีย สตาฮินยา พาววิท อเล็กซิส ซาเลมาเคต ซามูเอเล่ ลิชชี ลูก้า โมดิส อดิอาน ลาบิออต ดาบิเดต บาเตซากิ คริสเตียน พูลิสิต ราฟาเอล เลอา ทัศนะของคู่นี้นะครับ ในคู่นี้เคยพบกันมากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านโตริโนชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูและเสีย 12 ประตู โตริโนแม้จะมีรูปเกมที่พยายามสู้ได้ดีและมีจังหวะโต้กลับที่อันตราย แต่เกมรับยังคงเป็นปัญหาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ฝั่งทีมเยือนเอซีมิลานอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ ทั้งเกมรุกที่คม แม้ยิงไม่เยอะแต่สร้างสรรค์โอกาสได้ดี และเกมรับที่เหนียวแน่นแถมรักษาคลีนชีตบ่อย มองโดยรวมแล้วมิลานมีศักยภาพเหนือกว่า ทั้งคุณภาพนักเตะและความแน่นอนในจังหวะเข้าทำ เกมนี้มองว่ามิลานมีโอกาสบุกคว้าชัยได้มากกว่า เปอร์เซ็นต์ที่โตริโนจะชนะอยู่ที่ 25% เปอร์เซ็นต์ที่ AC มิลานจะชนะอยู่ที่ 60%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า AC มิลานบุกชนะโตริโนไปด้วยสกอร์ 2-0
เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการกันโชเซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอูดิเนเซ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเจนัว คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม Stadio Ennio Tardini เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอูดิเนเซ่ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู เสีย 7 ประตู วันนี้อูดิเนเซ่ภายใต้การทำทีมของกุนซือกอสตารุนยาอิช แม้ผลงานในลีกจะมีความสวิง แต่ยังคงมีจุดเด่นเรื่องการเล่นในบ้านที่พอคาดหวังผลการแข่งขันได้ เกมนี้พวกเขาจะขาดฮัสซันกามาราและอาตูอัตตา ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ช่วยทีม แต่จะได้โทมัสคริสเตนเซนกลับมานั่งสำรอง ด้านรูปแบบการเล่นคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยแดนกลางมีจุดแข็งที่จังหวะเก็บบอลและผ่านบอลแม่นยำ ช่วยสนับสนุน 2 กองหน้าอย่างนิโคโล ซานิโอโล และคีแนน เดวิส ที่มีความเร็วและการพักบอลที่ดี เกมนี้อูดิเนเซ่ยังถือว่ามีความได้เปรียบจากเสียงเชียร์ในบ้าน และรูปแบบการเล่นที่แน่นอนกว่า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเจนัวกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 12 ประตู วันนี้เจนัวของกุนซือดานิเอเล่ เดอรอสซี่ ถือว่ามีแนวทางการเล่นที่ชัดเจน โดยเน้นการขึ้นเกมจากแดนกลางที่แข็งแกร่ง เกมนี้พวกเขาได้บลูคนอร์ตันคัฟฟี่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม ทำให้สภาพทีมโดยรวมดูแข็งแกร่งขึ้น ส่วนตัวเจ็บจะเหลือเพียงแม็กซ์เวลล์กอร์เน็ตรายเดียวเท่านั้น ด้านแผนการเล่นจะมาในระบบ 3-5-2 โดยแดนกลางใช้รุสลาน มาลินอฟสกี้ มอร์เตนเฟรนรุป และมอร์เตนทอสบี้ คอยคุมจังหวะเกม ส่วนคู่กองหน้าวิตินยากับลอเรนโซโคลอมโบ พร้อมประสานจังหวะเข้าทำ เกมเยือนของเจนัวยังมีปัญหาเรื่องเกมรับที่เสียประตูง่าย แต่เกมรุกก็ถือว่าอันตรายพอสมควร 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อูดิเนเซ่จะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดยมาดูก้า โอโคเย นิโคโล เบอร์โตลา คริสเตียน คาบาเซเล่ อูมาโซเลต ทางด้านกลางมารับชมกันของทางด้านทีมอูดิเนเซ่ วันนี้กุนซือของเจ้าบ้าน คือกุนซือกอสตารุนยาอิช จะมาในระบบ 3-5-2 โดยมีอเล็กซานโดร ซานโนลี ยาคุบเปรียตรอฟสกี้ เยสเปอร์ คราวสตอม เยอร์เกน เอ็กเคเลนแคมป์ และจอร์แดน เซมูรา เป็นมิดฟิลด์ ส่วนกองหน้าจะเป็นนิโคโล ซานิโอโล และคีแนน เดวิส เจนัวจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดยนิโคล่า เลอาลี อเลซานโดร มากันดาลี เลโอ ออสติกาด โคอันบาสเกส สเตฟานโน ซาเบลลี รุสลาน มาลินอฟสกี้ มอร์เตน เฟรนรุป มอร์เตน ทอสบี้ อารอน มาติน วิตินยา และลอเรนโซ โคลอมโบ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านอูดิเนเซ่ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู เสีย 6 ประตู เจ้าถิ่นอูดิเนเซ่แม้ฟอร์มจะมีหลุดบ้าง แต่การเล่นในบ้านของพวกเขายังถือว่าเหนียวแน่นพอสมควร เกมนี้ได้เปรียบจากเสียงเชียร์ในบ้าน และสภาพสนามที่คุ้นเคย ขณะที่ทีมเยือนเจนัว ผลงานนอกบ้านยังคงไม่นิ่ง เสียประตูค่อนข้างง่าย แม้ว่าเกมรุกจะมีความอันตรายอยู่บ้างก็ตาม มองภาพรวมแล้วอูดิเนเซ่มีจังหวะเข้าทำที่คมกว่า และมีความลงตัวในเกมรับมากกว่า เกมนี้มีโอกาสสูงที่เจ้าบ้านจะบดเอาชนะไปได้ เปอร์เซ็นต์ที่อูดิเนเซ่จะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่เจนัวจะชนะอยู่ที่ 25%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอูดิเนเซ่เปิดบ้านชนะเจนัวไป ด้วยประตู 1 ประตูต่อ 0
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ